ผมฟังจากบาท อะ ไปเริ่มต้นที่ใบละสี่พันนะครับแน่นอนอันนี้เป็นไม้ปาติเกิลนะครับผม อันนี้ยังไม่สำเร็จนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งตู้ให้ให้เบิ่งตู้นี่ เบิ่งตู้นี่ตู้สองดอกเนาะ อืม ซื้อไปทางได้ไหม นะครับตู้เสียงกลางนะครับผม อันนี้ <laughs> กับบอเชิงปากโหลดนะครับตอนนี้ปากจะยกข้างในเฉยๆนะครับ ผมเหตุการณ์มันคือมันพุ่งดีครับมันใกล้เลยครับผม ตัวนี้ก็โอเคครับลึกห้าสิบห้านะครับผมเป็นตู้สิบสองนิ้วนะครับ นี่ผมใส่ดอกตัวนี้นะครับผม อ่าลูกค้าเพื่อนให้ใส่ดอกรุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นโอบอมโกโบรินะครับผมห้าร้อยวัตต์นะครับ อยู่ที่แปดโอห์ม ครับพี่น้อง ผมใส่กับตู้นี้ครับมา นี่ครับใส่ใส่กับตู้นี้ครับพี่น้อง นี่ครับผมสั่งเป็นชุดนะครับพี่น้องเป็นใหม่ปาร์ติเกิลทั้งชุดนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ท่านใช้มือจับนะครับส่งงานมือนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้านะครับผม เป็นตู้ละสองดอกนะครับหน้าเปิดนะครับ นี่เป็นตู้หน้าเปิดนะครับพี่น้องมีสองใบนะครับ นี่นะครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับตัวนี้เสียงใหญ่มากนะครับผมเบสนุ่มลึกนะครับกระเดื่องกับออกแนนนะครับ นี่ตัวนี้ลูกแนนได้กระเดื่องได้นะครับแต่ว่าตัวนี้สไตล์ออกนิ่มๆนะครับเพื่อมั่งนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง <coughs> สูตรเดียวกันครับตัวนี้เลยครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสูตรเดียวกันนะครับผม <coughs> สองใบนี้ผมขายอยู่เป็นไม้ปาร์ติเกิลนะครับขอบเหล็กผมขายอยู่เก้าพันแปดนะครับ แม่นบ่วะ แม่นบ่วะ บ่แม่นบ่ หมื่นหมื่นก็กว่าแหละครับผม ดูสองใบปะใบละใบละเท่าไหร่ใบละ ผู้ใดสนใจก็สอบสอบถามทักถามราคาเลยนะครับผมผมลืมราคานะครับ นี่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็พ่นสีมืออื่นนะครับผม จวดจวดเลยครับพี่น้อง เนี่ยนะครับ นี่ตระกูลเดียวกันเลยครับผมแรงจริงๆนะครับผมตัวนี้นะครับ มาบริจุกจุกอกเหมือนเหมือนเทอร์โบนะครับไม่ได้จุกอกนะครับจะได้แบบลูก ลูกใหญ่นะครับเสียงนิ่มนะครับ เสียงนิ่มเสียงใหญ่นะครับพี่น้อง ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไลฟ์สดซ้ำนี่ก่อนนะครับผมมันดึกแล้วนะครับผมก็สิ เฮ็ดอีกตู้นึงกับผมกับซีเศร้านะครับพี่น้อง มือเดียวกับมือเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะ test ให้ฟังนะครับผมตัวนี้นะครับสี่ใบแปดดอกนะครับผม มือกับสิประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามตัวนี้จะเป็นแผ่นดินไหวนะครับผมรอส่งนะครับรอพ่นสีนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นดินไหวสิบห้านิ้วนะครับผมบ่ทันได้พ่นสีนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องแผ่นดินไหวนะครับผมสิบห้านิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ particle นะครับผม บาวแพง
เอาคนกับผีเขาเบิ้งผี เรื่องได้ออกออกเสียง
เดี๋ยวตั้งลองลองตั้งทืนกันบนงามว่ะ จะนับเลย เดี๋ยวนะครับผมพี่น้องครับแป๊บหนึ่งครับผม แผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วไม้ปลาราคาเท่าไหร่สำเร็จนะครับผมสองพันนิดๆนะครับผมดอกดอกอ้อมหนึ่งพันวัตต์ อ๋อพร้อมดอกครับ สนใจทักแชทได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมสิพายเบิ่งอย่างครับพี่น้อง บ้าไปเอาโทรศัพท์เข้ามาหน่อย โทรศัพท์มาหน่อย
ปล่อยผี
เบอร์สิพายปล่อยผีนะครับ
เอาไปเต้น
เอาตะเกียบเกมไป มันชื่อแห้ง แข็งชื่อแห้งเลย ชื่อหมอชื่อหมอ เอาปิ่นเครื่องเลย ดูคนละทางนะ จำเลยจำเลยจำเลย
อืมกูจำไอ้ผม
โอ้ วาง โอ้หนักมากเลยนะ เก่งต่อไปหมด เคลียร์ของก่อนครับเคลียร์ของครับแป๊บนึง น้องเคลียร์ของครับ
โอเค
เอาเราเติม เอาผมเอาเราเติมลง จักบาท ทักเข้ามาได้นะครับผมแปดท่านนะครับผมสวัสดีแปดท่านนะครับ อยู่เป็นหมู่กันก่อนนะครับผมพี่น้อง เจ้าบ่
อืม จบ
อยู่แม่นบ่
เมาได้น่ะ
ไป เดี๋ยวพุ่นนะ
ที่รถ
มาจะใช่ ฮะ
เอ่อได้รู้จักช่างช่างโด่งบ่ครับ
นี่ บ่หูจักครับผมตอนนี้ลานสร้างแผงครับ
อืม ปั้นแน่นๆเป่าลมบ่ออก
แหน่ ได้
ปั่นเหรียญ
ปั้นแน่นเลย
ปั่นนิดเดียว ว้าว
คือว่า ผมจะ
ฮะ เป็นตะแรงบ่
แรกก่อน ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ไอ้แพง
มาเรื่องปั่นแน่นๆเลย
ปั่นแน่นๆมันดังได้เว้ยใส่สูตรมึงนี่ก็ดังเลยได้ผู้ชม
ครับผมสี่ใบแปดดอกครับ
เฮ้ยยูสุ
พี่น้อง
ยูสุก็บ่มี
เอา
ปั่นอะไรอย่างนี้แล้ว
จ้าเสียมาเลย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
มาใส่
มาได้บาท
เฮียนะ
นี่
เฮ้ยไปยัง
ฮะ
ไปยัง
เอาเสีย
ก็ไปก็ไปก็ไป เติมเรียวเลยนะ มาเสียจอบ
โอ้ กูว่าเพลงจะสูงมาได้ยังไงวะ
อีมึงมากูเป็นโรงงานผลิตโบ
จอบมือมาเบิ้งเลยจอบนี่
เทศบ่
เออ
ได้ดอก
ซื้อมาแล้ว
ทำทำขึ้นมา
อยากสูบยาอะไรวะ
จะตายเสื่อนบ่ ครับผมพี่น้อง นี่นะครับ สี่ตู้แปดดอกนะครับผม นี่นะครับผมเป็นสูตรใดก็บ่หูนะครับ เห็น เห็นเขาบอกว่าดังๆก็ทำนะครับผมก็เลยตามเขาเลยนะครับ สปอร์ตไลท์เสียเบิ้งนะ นี่เพชรเลยวะ น่ะเพลงเพลงแกตัวไหนมากเลยเพลงมัน เพลง
ก็จะนอนหรอวะ
ไปไหน
ฮะ
ยัง
ฮะ
นอนหรอวะ
เราจะขอยาเสพมาได้ไง
บ่ทันนอนเนาะยังครับผม เนี่ยนะครับผมพี่น้องครับเนี่ยครับ รอเทสพรุ่งนี้นะครับผมดอกทำทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องครับผม สี่ใบแปดดอกนะครับเป็นตู้สูตรสูตรใดครับบอหูกันนะครับผมสูตรตู้สูตรใดดอก บ่ท่านผลสีครับพี่น้องสภาพบ่ค่อยโอเคครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะเอ้าไปยิงน็อตแม่มายางตามยางน้อย
หายเท
นี่นะครับผม test ครับพี่น้อง test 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 มือนะครับผมรอชมนะครับผมมาช่วงบ่ายนะครับ อามือนี้ฝากไว้สักนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ